โอ้ยไหว้สาเด้อครับ ผมทุกข์ผมยาก ผมขอจักพันสองพันก็พอดอกครับ อาจารย์
เดี๋ยวได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เอาสีกมาละสีกกระดาษมา
กระดาษมาเยอะๆเลยกระดาษมาเยอะได้เยอะ
โอ้โห
กระดาษน้อยได้น้อยเด้
เอาเถอะนะครับผม ครับ
เอาแบงค์ร้อยก่อนเนาะ
เอาแบงค์ร้อยก่อนก็ได้ครับผม
กระดาษหนังสือพิมพ์ครับเอาแบงค์ร้อยก่อน เดี๋ยวเสกให้
ครับ โอ้แบงค์ร้อยออกมาแล้วครับ ครับผมเอากระดาษแบงค์นี้ครับ
เดี๋ยวมันจะมีใส่แบงค์ร้อยเอาแบงค์20ด้วยนะเผื่อเด็กมาขอเนาะ
อ๋อครับผม
เผื่อเด็กมาขอแบงค์20ด้วย
ครับ
ให้ได้สิทธิ์นั้นทันทีนะ
ครับผมโอ้แบงค์20อันแบงค์พันมีบ่ครับ
เอาแบงค์พันป่ะ
เอาแบงค์พันครับ
เอาใบเล็กมันจะได้แบงค์ร้อยดิเอาแบงค์ร้อยก่อนเด้อใบเล็กเด้อ
โอ้เอาแบงค์ร้อยก่อนครับผม
ถ้าเอาใบพันก็ใบใหญ่ๆ
ครับ
นั่นแหละ
โอ้แบงค์ร้อย
เอาแบงค์พันมาหมดกระดาษเลยกระดาษหมดพอดีแบงค์พันเนาะ
โอ้กระดาษเอาแบงค์พันเนาะครับเนาะครับแบงค์พัน
จ้าเพราะว่ากระดาษใบนี้แผ่นใหญ่เนาะ
ครับผม
จะเสกให้เป็นแบงค์พัน
ขั้นบ่ได้โดนเลยครับอาจารย์
โดนเลยค่ะถ้าไม่ได้แบงค์พันโดนทันทีเลยค่ะ
โดน
จ้าปุ้ยปุ้ยปุ้ยปุ๊บโอ้โห
โอ้
แจ่มไหมจ้า
โอ้
ผ่านแล้วค่ะ
ผ่าน
หมดกระดาษแล้วค่ะไม่หมดนี้แล้วมีกระดาษพิมพ์เยอะกว่านี้